รัฐประกาศกฎหมายใหม่เบี้ยผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จากนี้จะไม่ได้รับทุกคนแล้ว ใครที่จะได้รับนั้นจะต้องพิสูจน์ความจนจริง ส่วนรายละเอียดและเงื่อนไขของกฎหมายฉบับใหม่นี้เป็นอย่างไร ดูคลิปนี้บุ๋มมาเล่าให้ฟังนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่อง Mommy Boombim นะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ มาแจ้งเตือนข่าวสารกันอีกแล้วนะ บ้านไหนมีผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะ มีการอัปเดตนะคะ กฎหมายใหม่สำหรับผู้สูงอายุนะคะ หลักเกณฑ์แล้วก็เงื่อนไข เดิมทีจะได้รับถ้วนหน้านะคะ 600 ถึง 1,000 บาทตามเบี้ยอายุขั้นบันไดเลย แต่จากนี้ไปนะคะ เขาเริ่มใช้ 12 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปแล้ว จะไม่ได้รับเงินกันทุกคนแล้วนะคะ ส่วนใครที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปเป็นครั้งแรกยังไม่เคยกดติดตามบุ๋มฝากกดติดตามกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะ และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้ค่ะ คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ออกไปให้ด้วยนะคะ เอาละค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาดูข้อมูลนะคุณสมบัติเบี้ยผู้สูงอายุ 2566 ฉบับใหม่ล่าสุดพร้อมเงื่อนไขกันนะคะซึ่งมีการปรับปรุงดังนี้นั่นเองนะคะ ในพ.ศ. 2566 ค่ะ คุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2566 นะคะ 1 ก็คือสัญชาติไทย มีชื่อในทะเบียนบ้านในเขตองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ซึ่งได้ยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุต่อองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เป็นผู้ไม่มีรายได้หรือผู้มีรายได้ไม่เพียงพอแก่การยังชีพ ตามที่คณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติ ตามกฎหมายว่าด้วยผู้สูงอายุกำหนดนั่นเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนการยืนยันสิทธิ์เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุในปี 2566 บุคคลที่มีอายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะคะ ให้ยืนยันสิทธิ์โดยไม่ต้องลงทะเบียนนะ และให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้นอำนวยความสะดวกโดยการแจ้งไปยังผู้สูงอายุที่มีสิทธิ์ หากผู้สูงอายุมีประสงค์ที่จะรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุให้แนบเอกสารนะคะ เพื่อยืนยันสิทธิ์ของตนเองไปยังองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นดังนี้นะคะ 1 ก็คือแบบยืนยันสิทธิ์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารสำหรับกรณีผู้ที่ประสงค์ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุผ่านธนาคารนั่นเองนะคะ ในกรณีมีความจำเป็นที่ผู้สูงอายุไม่สามารถแจ้งความประสงค์การรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุด้วยตนเองนะคะ ก็อาจจะเป็นการมอบอำนาจเป็นลายลักษณ์อักษรให้กับผู้อื่นนั้นไปแจ้งความประสงค์การรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแทนก็ได้นั่นเองค่ะ เขาเรียกว่าการมอบอำนาจนะคะ และสำหรับการรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ 2566 นะคะ ซึ่งภาครัฐนั้นก็จะโอนเงินให้ทุกวันที่ 10 ของเดือนนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเดือนไหนนะคะ วันที่ 10 มันตรงกับวันหยุดราชการหรือว่าวันหยุดนักขัตฤกษ์นะ เขาจะโอนจ่ายให้ก่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนแบบขั้นบันไดดังนี้เลยนะคะ 60 ถึง 69 ปีนะ จะได้รับ 600 บาท 70 ถึง 79 ปี 700 นะคะ 80 ถึง 89 ปี 890 ปีขึ้นไปรับ 1,000 นั่นเองนะคะ ซึ่งข้อมูลนี้นะคะก็บุ๋มเอามาจากระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะคะ ก็นำมาบอกเล่าให้กับทุกคนได้ฟังนะ ซึ่งระเบียบนี้นะคะก็ให้ใช้บังคับตั้งแต่วันถัดไปจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไปนะคะ ซึ่งก็มีผลบังคับใช้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 12 สิงหาคม 66 นั่นเองนะคะ บอกเลยว่าสิทธิ์นี้นะคะไม่เกี่ยวข้องกับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็ถ้าเกิดว่ารายใหม่นะคะ ที่ลงทะเบียนตั้งแต่ 12 สิงหาคม 66 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะถูกตรวจสอบสิทธิ์นะคะ ตรวจสอบสิทธิ์ณที่นี้ก็คือตรวจสอบความจนว่าจนจริงไหมนะคะ ส่วนหลักเกณฑ์แล้วก็เรื่องของรายได้ กี่บาทต่อปี กี่บาทต่อเดือนนะคะ ถึงจะโดนตัดสิทธิ์ ถึงจะโดนตรวจสอบนะคะ รอหลักเกณฑ์เรื่องรายได้กันก่อนนะคะ ว่าจะเป็นอย่างไรนั่นเองค่ะสำหรับใครที่กำลังงงอยู่นะคะ ไม่เข้าใจเนาะที่บุ๋มอ่านไปเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นภาษาราชการนะคะ บุ๋มก็จะสรุปให้กับทุกคนได้ฟังกันคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่ยังงงนะฟังก่อนนะคะ ซึ่งคนที่จะได้รับนะคะ หรือว่าเป็นผู้สูงอายุนั้นจะต้องอายุ 60 ปีขึ้นไป รายเก่าที่ลงทะเบียนแล้วนะคะ คือได้รับในอัตราเท่าเดิม 600ถึง 1,000 บาท ไม่ตรวจสอบไม่ตัดสิทธิ์นะคะ คือได้รับต่อไปเรื่อยๆ จนตุยเย่นั่นเองนะคะ แล้วก็ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป ถ้าอยากได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุนะคะ เป็นรายเดือนก็จะต้องยื่นหนังสือหรือว่าไปลงทะเบียนเองนะคะ ที่อบต.ตามที่อยู่ทะเบียนบ้านนะคะ หรือผู้นำชุมชนนั้นนะคะ หรือว่ากำนันผู้ใหญ่บ้านเขาก็ทำการลงทะเบียนให้นั่นเองนะคะ ซึ่งสิทธิ์นี้ก็ไม่เกี่ยวกับสวัสดิการแห่งรัฐนะ คนละสิทธิ์กันนะคะ และตั้งแต่ 12 สิงหาคม 66 นะคะ ผู้สูงอายุที่อายุครบ 60 ปี หากลงทะเบียนแล้วจะถูกตรวจสอบว่าจนจริงหรือไม่นะคะ ส่วนหลักเกณฑ์เรื่องรายได้ จนจริงรวยจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมาตรวจสอบกันอีกรอบหนึ่งนะคะ หรือว่าจะประกาศอีกรอบหนึ่งว่าหลักเกณฑ์เป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้พี่ป้านาคนไหนสงสัยหรือว่าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องใด หรืออยากเพิ่มเติมข้อมูลเรื่องใดกับบุ๋มสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะ ให้บุ๋มตามข่าวตรงไหนสามารถบอกได้เลยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ